วันนี้เราจะจัดเตรียมส่งมอบทังก้าผืนนี้กันค่ะ ผืนนี้เป็นผืนที่ลูกค้าได้นะคะ สั่งไว้นะคะวันนี้เราก็จะมาเตรียมแพ็คส่งมอบนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะว่าเป็นผืนที่มีขนาดไซส์ใหญ่มากนะคะ และก่อนส่งมอบเดี๋ยวเราก็จะต้อง นะคะนำม่านออกมานะคะกลับไว้อยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะม้วนนะคะ หนักมาก โอเค เราจะไปม้วนกันค่ะ เราก็ทำการเก็บ ทังก้ากลับไปให้อยู่ใน นะคะ สภาพแบบม้วนเพื่อที่จะได้เตรียมนำส่งให้กับลูกค้าได้นะคะ ต้องม้วนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ เราได้ม้วนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการผูกเชือกอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ เชือกที่นะคะที่เขาได้ทำมานะคะ อันนี้ก็สามารถนำมา ผูกเข้าด้วยกันนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ออกมาชิ้นใหญ่มาก จากนั้นเราก็นำแรปพลาสติกนี้นะคะ นำมาหุ้ม นะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อปกป้องหนึ่งรอบก่อนนะคะ ก็พันให้รอบเลยค่ะ และแล้วก็แรปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ bubble นะคะ bubble นี่คือต้องคลุมให้หมดเลย นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ <laughs> สั้นๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะเตรียมส่งมอบชิ้นงานทรงคุณค่านี้ไปให้กับลูกค้าก็ต้องบอกว่าเปิดมาต้องว้าวแน่นอน เพราะว่ายิ่งใหญ่ใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ ขนาดลองมา test ติดอยู่ตรงห้องโถงแล้วนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่า คือถ้าอยู่ในห้องโถงใหญ่ๆ ติดหนึ่งชิ้นนี่อลังการมากๆ สวยงามมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ